สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มุดเข้ามาอยู่ในคอกงัวครับ ตามมาดู อินครับ ขุดเขาไป วันนี้ วันแรกครับ ขุดไปตอนเช้าครับ ทายาให้ ตอนแลงนี่ เอายาม่วงทาครับ แผลก็แห้งดีอยู่ อันนี้ถอยก่อน ไป ถอยไป ทรงหัวก็จะบ่มีเขาแล้วครับ เอายาหม่องทากันแม่เลียไว้ครับ แม่สาบละ <laughs> พยายามจะเลี้ยงลูก ไอ้ยะ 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 อื้อหือ คุณแม่ผู้รักลูก คุณแม่ผู้แสนดี อื้อหือ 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 ยาหม่อง ยาหม่องบ่ได้ใส่ตรงแผลครับ ใส่กันไว้ แม่ ยังเลียอยู่ เอาละกะ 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 เลียโดนยาหม่องแล้วบ่ ยังบ่ยอมเตื้อ เอาละ แม่ ถ้าแม่บ่เลียนี่แผลจะหายเร็ว <laughs> มีอาการ มีอาการ ถ้าแม่บ่เลียนี่แผลจะหายเร็วนะครับ เพราะว่าแผลมันบ่เปียะเนาะ หน้าหนาวมันอากาศแห้งครับ กว่าที่แม่จะเลียนี่ ดูครับ ทรงหัวก็จะได้ประมาณนี้ครับ บ่มีเขา ขุดตรงเขาออก เล็กๆ น้อยๆ ครับ หน้าใหญ่มาจะได้บ่มีเขาครับ วัวก็อยู่คอกกันหมดแล้วครับ ปรับคอกใหม่ เอาหินผสมทรายมาปูครับ อันนี้คอกมันจะเละครับ ฝั่งปุ้นก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะเป็นปากเท้าเปื่อยครับ คอกเละ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ แล้วก็จะมีทรายละเอียดมาปูให้นอนครับ ตอนขุดเขานี่ใจ๊สามคนครับ <laughs> จ้วยกั๋นกดไว้ เสียไปหน้อยครับ เสียมาทำเขาต๋อนใหญ่ครับ อายุนัก แฮงมันนัก แล้วก็พวกเขานี่มันเจริญเติบโตละ เขามันเริ่มเป๋นกระดูกละ กระดูกแข็งเลย แต่กระดูกอ่อนนี่บ่มีปัญหาครับ เฮาใจ๊ไฟเผาแล้วก็ขุดออกได้ แต่ตั๋วเขามันเริ่มเป๋นกระดูกละ ก็เลยขุดออกบ่หมดครับ มันก็จะมีตอเขาอยู่ แต่ก็เอาไฟเผาแล้วครับ <coughs> หมู่เซลล์เขาตี้มันขึ้นรอบๆ กระดูกนี่ก็โดนไฟเผาหมดแล้วครับ คิดว่าบ่น่าจะงอกมาได้ละ เวลาบ่มีเขาหน้าตาก็จะเป๋นประมาณนี้ครับ นะ ตุ่มเขานี่มันโดนขุดไปหมดแล้วครับ เหลือแต่ตอตี้เป๋นกระดูกครับ บ่อยากขุดลงลึก เพราะว่ามันจะโดนกะโหลกครับ เพราะมันเป๋นกระดูกไปแล้ว มันจะเป๋นส่วนนึ่งของกะโหลกหัวเนาะ เฮาเผาแค่ตรงส่วนแหลมๆ แล้วก็เป๋นกระดูกอ่อน ขุดออกหมดครับ จะเหลือไว้แค่ตอตี้เป๋นกระดูกครับ บ่อยากขุดลงลึก มันจะไปโดน เขาว่ามันจะเป๋นโพรงเนาะ เป๋นโพรงไซนัสเนาะ หรืออะหยังสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้หื้อ เปิ้นจะบ่ขุดลงลึกนะครับ ผมก็ขุดเอาแค่รอบๆ เขา บ่หื้อเขามันเจริญเติบโตได้แหม ขุดแผลบ่กว้างเต้าใดครับ แผลบ่ฮ้ายบ่ดี หน้าก็จะเป๋นมิตรครับ หน้าต๋าเป๋นมิตร เพราะบ่มีเขาเนี่ย หน้าต๋าก็จะงามขึ้นมาแหม อยู่ตวยกั๋นเป๋นหมู่เป๋นฝูง ตี้มันบ่มีเขาหมดนี่ก็งามครับ งัว เพราะว่าเรื่องสีเรื่องโครงสร้างนี่บ่ห่วงครับ เป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่แล้ว ก็เลยเก็บเขาออกไปเลย เก็บเขาออกจากเราไปครับ เราไม่ต้องการเขาครับ มีแค่เราก็พอครับ จัดไป ตั้งงอนครับ แผลจะบ่งามตัวใดครับ เพราะว่ากำลังเกยเนี่ยครั้งแรกครับ เคยขุดครั้งแรก แล้วก็ตัวแรกด้วย เป็นงัวตรงตัวเก่านี่แหละครับ งัวเจ้าของนี่แหละครับ แผลก็แห้งดีครับ แห้งดี บ่มีน้ำเหลือง บ่มีเลือดออกมา <coughs> ตอนเช้าก็จะฉีดยาแก้ปวดแก้อักเสบให้หมดครับ ขาก็จะบวมๆหน่อย ครั้งต่อไปนี่ผมกะว่าจะทำประมาณ 3 เดือนถึง 4 เดือนครับ 5 เดือนนี่มันใหญ่ไป บังคับก็ยาก เขาก็ใหญ่ เขาเจริญเติบโตไปละ กระดูกมันเป็นจิกปิ๊กออกมาแล้วครับ ก็เลยเผาส่วนปลายออก แต่บ่หื้อลงกะโหลก กะโหลกงัวนะ กะโหลกศีรษะงัว มันอันตรายแล้วก็จะเยียะหื้อแผลหายจ๊าครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่อยู่ในกลุ่มเฟซบุ๊ก สมัยก่อนเขาจะปรึกษากันตลอดเนาะ แต่บัดเดี๋ยวกลุ่มมันโดนปิดไปนะครับ บางคนบางท่านขุดเขางัวแล้ว คนตี้มาขุดหื้อนี่ ขุดลงลึกเกินครับ ขุดจ๋นเถิงกะโหลกหัวครับ น่าจะเอาหมู่ขุดต๋อนใหญ่เนาะ แล้วก็น่าจะเผา เผาจ๋นตอนี่มันหมดเนี่ย ขุด ขุด ขุดเอาจ๋น แล้วขุดเอาจ๋นหมดอะ เอาจ๋นเรียบอะ แล้วสุดท้ายอะ มันเป๋นโพรงเนาะ หัวงัวนี่มันจะเป๋นโพรงตังใน เดี๋ยวผมจะขึ้นฮูปหื้อผ่อ ว่าตะใดมันเป๋นโพรง ตะใดมันเป๋นกระดูกนะ มันจะมีช่องว่างระหว่าง กะโหลกหัวแต๊ๆกับ กระดูก จะมีช่องว่างอยู่ เป็นโพรงไซนัส เป็นโพรงอย่างเนี้ย ผมจำบ่ได้ แต่มันก็จะมีโพรงอยู่ แต่บางคนเขาขุดเลย เผาจน ฐานเขาเนี่ย ที่มันเป็นกระดูกเนี่ย ทะลุไปจนถึงโพรง เมื่อก่อนนะ เห็นแบบเขาถ่ายวิดีโอเนาะ เขาก็เอามาลงในกลุ่ม ปรึกษาว่า เอ๊ะ ฮักษาจะใดวะ มันจะเป็นเหมือนสมองอะ แต่มันบ่ใจ้สมองนะ มันจะตุ๊บๆ ตุ๊บๆ ตุ๊บๆ เนี่ย ตามจังหวะ การหายใจ มันคล้ายๆ กับเป็นแผลอักเสบครับ บางทีคนที่ขุดหื้อเฮาเนี่ย ขุดเขาหื้อเฮา เขาก็บ่ได้ทำแผลให้เฮาทุกวันครับ เฮาก็ต้องเป็นคนทำแผลคนเดียว เฮาก็ต้องเข้าใจครับ ว่าเฮาต้องทำแผลเจ๊าเย็น แล้วก็กันงัวตัวอื่นมาเลียแผลด้วยครับ พยายาม ห้ามหื้อตัวอื่นมาเลียแผล มันจะเยียะหื้อแผลแห้งเร็ว แล้วก็วางแผนว่าทำเขานี่ต้องทำช่วงที่บ่มีฝน ถ้าเฮาเลี้ยงปล่อยนี่ เฮาต้อง ห้ามปล่อยงัวออกไปช่วงที่ฝนตก เวลาทำเขาแล้ว มันจะเยียะแผลแห้งจ้า แล้วก็ แผลเน่า หลายอย่างครับ แต่โดยรวมก็ หลังการทำเขาก็คือใส่ยาครับ ใส่ยาม่วง ใส่ยากันหนอน ยาที่เป็นผงนี่ ผง ทาริดีนที อย่างนี้ก็ได้หมดอะครับ ยาฆ่าหนอนกันแมงงนไว้ก่อนครับ แต่ช่วงนี้มันหน้าหนาว แมงงนก็จะลดลง โดยธรรมชาติครับ ก็ กะว่าประมาณ มกรากุมภาแผลน่าจะหายดีครับ เพราะแผลมันค่อนข้างจะกว้างเนาะ เปิดแผลไว้ ก็ลองผ่อครับ นี่เป็นตัวแรก ถ้า ผมทำคนเดียวเนาะ ทำเขาคนเดียว ขุดเขาคนเดียว ถ้ามีปัญหาตรงไหน เขามันงอกได้อยู่ ผมก็จะฮู้ว่า ปัญหามันอยู่ตรงไหนเนาะ ผมบ่ได้จ้างใผมาทำ ทำเองเรียนรู้เองครับ แต่เรื่อง บอบช้ำนี่ ดูจากสภาพแล้วก็บ่บอบช้ำเท่าใดครับ ยังเดินกิ๋นหญ้าตวยหมู่ได้อยู่ บ่มีปัญหาครับ แต่อาจจะเจ็บแผลนี่ต้องเจ็บเป็นธรรมดาครับ เจ็บเปื้อจบครับ วันหน้าก็เป็นป้องัวหน้าตาสวยงาม ใผหันใผก็ฮักครับ ถ้ามีเขานี่ ป้า มันถึงหน้าตาจะงาม แต่มันก็น่ากลัวครับ ยิ่งงัวเวลาตั๋วใหญ่มานี่ เขายาวนี่ก็หันตึงบ่ใค่เข้าใก้ครับ ถึงจะบ่ซัวก็ต๋าม นี่แผลยังบ่หายดีครับ หน้าต๋าเวลาบ่มีเขาก็จะเป๋นอย่างเงี้ย แผลอาจจะบวมๆ อยู่ครับ บวมจากสภาพแผลเนาะ ต้องรอเวลาแผลแห้ง ถึงจะหันครับ หันความเปลี่ยนแปลง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อนนะครับ ค่ำแลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับผม ไว้มาปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ